เฮ้ นักเทรดทั้งหลาย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่เข้าตลาดมาใหม่ มักจะหายตัวเร็วเหมือนเล่นมายากล ใช่แล้วครับ เพราะพวกเขาโฟกัสแต่กำไร แต่ลืมว่าต้องเอาตัวรอดก่อน ฟังนะกำไรน่ะมันเหมือนแฟนเด็กใน TikTok ดูตื่นเต้นหวือหวา แต่บางทีอยู่กับเราไม่นานหรอก แต่การเอาตัวรอด มันเหมือนข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาว ไม่ได้หรูหรา แต่โคตรจำเป็น กินได้ทุกวัน ปัญหาคือมือใหม่ชอบคิดว่า วันนี้ต้องบวกเท่านั้น แล้วก็เทหมดหน้าตักเหมือนนักพนันบ่อนแตก สุดท้ายไม่ได้กำไร แต่ได้อย่างเดียวคือ ความเจ็บปวดทางการเงิน ถ้าคุณเปลี่ยนจากการถามว่า วันนี้จะกำไรเท่าไหร่ เป็น วันนี้ฉันจะรอดหรือเปล่า ชีวิตการเทรดมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะอะไร เพราะถ้าคุณยังรอด คุณยังได้กลับมาเล่นใหม่อีกวัน แต่ถ้าพอร์ตคุณแตก คุณก็กลับไปเล่นเกมงูกินหางในมือถือแทนแหละ แล้วอย่าลืม ตลาดหุ้นไม่ใช่ที่แจกเงิน มันคือเวทีประลองความอดทน ใครอยู่รอดได้ คนนั้นชนะ เพราะงั้นนะครับ เป้าหมายของการเทรดไม่ใช่กำไร แต่คือการเอาตัวรอด รอดได้ทุกวัน เดี๋ยวกำไรมันก็วิ่งมาหาเอง ไม่ต้องไปวิ่งตามเหมือนวิ่งตามแฟนเก่าหรอก <laughs>